สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูน้ำมนต์ของนักเรียนนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้มาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในเรื่องวัสดุรอบตัวนะคะ ในวันนี้พวกเราจะได้เรียนกันถึงเรื่องง่ายๆนะคะ ซึ่งอยู่รอบๆตัวเรานั่นก็คือเรื่องของเล่นและของใช้รอบตัวเราค่ะ เอาล่ะคุณครูจะเอาน้องขึ้นมาค่ะ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่า น้องคนนี้เขาเป็นของเล่นหรือของใช้คะ อ่ะโอเคเก่งมากค่ะ น้องเป็นของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำมนต์นะคะ อันนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะนักเรียน คุณครูรู้แล้วว่าลูกตอบได้นะคะ มาดูอันนี้บ้างแหมอันนี้คุณครูแล้วก็น้องๆทุกๆคนคงจะได้รู้จักมันนะคะ ตอบในใจนะคะ ไม่ต้องบอกคุณครูน้ำมนต์ สิ่งนี้เป็นของเล่นหรือของใช้ค่ะ ตุงตุงตุง อันนี้สีน้ำเงินสดใส นักเรียนรู้ไหมคะ ของเล่นหรือของใช้ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งบอกใคร เก็บเอาไว้ต่อ เอาไว้ก่อนนะคะ นี่ อันนี้ของคุณพ่อคุณแม่ มักจะใช้งาน ตอบได้ไหมคะ ของเล่นหรือของใช้ อันนี้คุณครูเชื่อว่า นักเรียนต้องชอบแน่ๆเลย ตอบเอาไว้นะคะ ว่าอันนี้เป็นของเล่นหรือของใช้ อันนี้ อะไรเอ่ย เป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ โอ้ ในถุงสีชมพูสดใสอันนี้ ก๊อกก๊อกก๊อกอะไรเอ่ย ของเล่นหรือของใช้ ส่วนอันนี้ เป็นของเล่นหรือของใช้คะนักเรียน อันนี้เข้ากับชุดคุณครูพอดีเลย ของเล่นหรือของใช้คะ เอาละค่ะ นักเรียนคะ สิ่งของที่คุณครูยกขึ้นมาให้ดู อ่ะ ขอแถมอีกนิดนึง อันนี้ของเล่นหรือของใช้เอ่ย นะคะ เอาละ นักเรียนตอบคุณครูได้หรือไม่ว่า สิ่งของที่อยู่บนโต๊ะนี้ เป็นของเล่นหรือของใช้ ติ๊กตอก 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 นักเรียนตอบได้แล้วใช่ไหมคะ เอาละ นักเรียนมาตอบคุณครูนิดนึงค่ะ ของเล่นคืออะไร และของใช้คืออะไร ใครจะตอบยกมือขึ้น โอเคค่ะ น้องตอบคุณครูเลยนะคะ อะไรนะ พูดดังๆค่ะ โอเค น้องตอบคุณครูว่า ของเล่นคือสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วเรานำมาเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อเอามาเป็นของเล่นนะคะ แต่ ของใช้ก็คือ สิ่งของใดๆก็ตาม ที่เรานำมาใช้ประโยชน์อื่น ที่ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน สิ่งนั้นเราเรียกว่าของใช้ใช่ไหมคะ ใครตอบได้ยกมือขึ้น และปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณครูเชื่อว่าน้องๆ ลูกศิษย์ของคุณครู ในวันนี้จากการที่เห็นสิ่งของซึ่งเป็นสื่อของคุณครูในวันนี้ คงจะตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าของเล่นคืออะไร และของใช้คืออะไร โอเคไหมคะ ดังนั้นนักเรียนทำใบงานเลยนะคะ ใบงานนี้นะคะ ใบงานนี้นะคะ ขอให้นักเรียน ดูนะคะ แล้วทำได้ไหม คุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนคนเก่งของคุณครูต้องทำได้แน่นอนค่ะ ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะรอคำตอบของหนูๆทุกคนด้วยใจจดใจจ่อเลยค่ะ และคุณครูหวังว่าหนูจะได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ